ສະບາຍດີ.
อ๋อ สบายดี โคนนี้กี่กีบนะ 15,000 กีบนะฮะ 15,000 กีบ เอาหนึ่งอัน
ໂດຍ ມີລົດຊາດສອງລົດນີ້ເຈົ້າ.
หมายความว่ายังไงนะครับ
ມີສອງລົດຊາດນີ້ຄ່ະ.
อ๋อ มีสองรสชาติ ผมเอาบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตครับ โอเค โอ้โห โคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มีอะไรอีกไหม มีน้ำ มีอะไรอีกไหมครับ
ແລ້ວເຈົ້າ ອັນນີ້ເປັນປະເພດເຄື່ອງດື່ມ ເປັນຊານົມເຈົ້າ ແລ້ວກໍຈະເປັນຊາໝາກໄມ້.
ຊາໝາກໄม้
ຈະເປັນອູຫຼົງພີດ ອູຫຼົງໝາກມ່ວງ ດອກຫອມເບີຣີ ໝາກສະຕໍເບີຣີ.
อ๋อ
ແລ້ວກໍໝາກກ້ຽງເຈົ້າ.
สมมติว่าถ้าจะแนะนำให้ผมเอาอะไรดี ซิกเนเจอร์นี่คือชานม อย่างงี้ผมเอาชานม งี้เอา ขอวางไว้นี่ก่อนได้ไหม เอางี้ผมรับก็ได้ โอ้โห เดี๋ยววางนี่ก่อน
ຊານົມນີ້ໄຕ້ຫວັນກັບຮົງກົງ ລູກຄ້າຈະເປັນ
อ๋อ เป็นชานม ถ้าอันนี้นี่คืออะไรฮะ ถ้างั้น
ຮົງກົງ ອັນນີ້ໄຕ້ຫວັນ.
อ๋อ สีดำๆ นี่คือฮ่องกง
ໂດຍ.
ส่วนอันนี้คือไต้หวัน
ໂດຍ.
งี้ถ้าไต้หวันนี่มันเป็นลักษณะยังไง พอมีรูปให้ผมดูไหม
ໄຕ້ຫວັນກິນແລ້ວຈະອີ່ມເຈົ້າ.
ไต้หวันกินแล้วจะอิ่ม แต่ถ้าหากว่าของฮ่องกงนี่ล่ะครับ
ກະແຊບກົມກ່ອມ.
อ๋อ แซ่บ ผมเอาแซ่บกลมกล่อม อ๋อ แซ่บกลมกล่อม ผู้สาวชื่อหยังเหรอ
ຊື່ນ້ຳທິບເຈົ້າ.
น้ำทิพย์ โอ้โห เหมือนกับขายของน้ำนี่เลย น้ำทิพย์ จื่อไพเราะเนาะ
ຂອບໃຈ.
เฮาขายได้กี่มื้อ ได้กี่เดือนกี่วันละ
ປະມານ 3 ເດືອນ.
3 ปีแล้ว
3 ເດືອນ.
อ๋อ 3 เดือน
ແຕ່ວ່າຮ້ານນີ້ເພິ່ນຕັ້ງມາດົນແລ້ວ.
อ๋อ ตั้งมาเนิ่นนานละนี่เนาะ
ເປັນຮ້ານເກົ່າແກ່ກ່ອນທີ່ຈະສ້າງໂຮງແຮມນີ້.
โอ้ โอ้โห ก่อนจะสร้างโรงแรมนี่ ตี้นี่ก็ขายมาก่อนแล้วนี่นะฮะ น้องเขาบอกว่าอัน ถ้าเฮานี่ ผมจะเรียกน้อง จะฮ้องว่าผู้สาว หรือว่าน้อง หรือว่ายังไง
น้ำทิพย์
อ๋อ น้องทิพย์ โอเค โอเค น้องทิพย์ อันนี้จื้อว่าชาไต้หวัน
อ๋อ อันนี้ฮ่องกง
อ๋อ ชาฮ่องกง โอเค โอเคเลย โอ้ มีใส่เกลือตวยแหละ อ๋อ อุ้ย ละลายนะฮะ อ๋อ อันนี้คือโยเกิร์ตแม่นบ่ อ๋อ
จะละลายไวหลาย อันนี้
เออ มันจะละลาย อร่อย อร่อย แต่ออกเปรี้ยวๆ แบบโยเกิร์ตเนาะ
แม่น
อันนี้คือโยเกิร์ตแบบบริสุทธิ์ บ่ได้ผสมกับหยัง
แม่น ตอนแรกได้ใส่บลูเบอร์รี่ แต่ว่าผงบลูเบอร์รี่เฮาเบิดแล้ว ก็เลย
อ๋อ หมดแล้ว ก็เลยได้อีกอันหนึ่ง
ได้เป็น
เฮาก็ได้
โยเกิร์ต
เฮาก็ ฮะ
โยเกิร์ตเจ้า
อ๋อ โยเกิร์ตอีกเนาะ โอเค โอเค
ส่วนหลายก็จะกินปนกัน เพราะว่าจะมีรสชาติหวาน โยเกิร์ตเพียวๆ ก็จะส้มหลายกว่า
โอ้ เออ แล้วตรงผมของเจ้านี่เขาฮ้องว่าดอกหยัง เอิ้นว่าดอกหยังเหรอ
ดอกจำปาเจ้า
ดอกจำปา โอ้ สวย สวย เพราะว่าผมเดินไปแถวๆ หมู่นี้เขาก็มีแต่ดอกจำปา เพราะหยังเหรอ
เพราะดอกจำปาคือดอกประจำชาติลาว
โอ้ โอ้ ไอติมละลาย ละลายเร็วนะครับ ละลายเร็ว ผมทำอันนี้ตกลงไปข้างใน ไม่เป็นไรเนาะ น้ำอะ เดี๋ยวผมขอฝากเนี่ย เพื่อเอาเงินแป๊บหนึ่งนะ รวมทั้งหมดกี่กีบครับ รวมทั้งหมดกี่กีบ
48,000 เจ้า
48,000 ก็คือ 48,000 48,000 เดี๋ยวดู อันนี้ 50,000 โอเค น่าจะได้ครับ
ຂອບໃຈ.
ครับ ขอถ่ายรูปโตยได้ก่อ เดี๋ยว เดี๋ยว ฟืด นี่นะฮะ อันนี้ก็อร่อยนะครับ แต่เป็นแบบว่าโยเกิร์ตนะครับ แบบโยเกิร์ต แต่ก็ละลายเร็วเหมือนกันนะครับ ละลายเร็วเหมือนกันในการกิน แต่อร่อย ออกเปรี้ยว ถ้าหากว่าฮู้สึกว่าฮ้อนๆ นะครับ ฮ้อนๆ มาแล้วมากินเนี่ยอร่อยแน่นอนนะครับ ต่อไป อันนี้จื้อหยังก่อ
ชาฮ่องกงเจ้า
ชาฮ่องกง ชานมฮ่องกงนะครับ ลืมถามไป อันนี้กี่กีบอ่ะ
33,000 กีบ
33,000 กีบ อ๋อ นะครับ 33,000 อ๋อ รวมรสหลายรสชาติ อร่อย โอเค โอเค อร่อยดีนะครับ ถ้าใครมาแล้วก็หน้าวัดอะไรนะ ชื่อวัดอะไรนะ
วัดจันทร์เจ้า
ขอเต็มๆ หน่อย อ่านเต็มๆ หน่อย วัดจันทร์อะไรเนี่ย
วัดจันทบุรีศรีสัตตนาคา
อะไร วัดจันทบุรีศรีสัตตนาณหุตตาราม
โดย
แม่นบ่ อ่ะ งี้ขอแบบว่าพูดเป็นภาษาสำเนียงออกลาวได้ก่อ หื้อครบๆ เลยอ่ะ วัดจันทร์
วัดจันทบุรีศรีสัตตนาคนาคาราม
ลาว อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับ อ๋อ นี่นะครับ หมายความว่าชื่อด้านหลังนะครับ สร้อยด้านหลังจันทบุรีเนี่ย หมายความว่าเป็นชื่อเกี่ยวกับองค์พ่อพญานาค ที่ว่ามีสองตนนะครับ หนึ่ง ศรีสัตตนคราชกับศรีสัตตนคหุตนะ เนี่ย ที่ว่า อ๋อ ไล่ตีกันนะ พูดง่ายๆ ไล่ตีกันจนกลายเป็นน้ำโขงที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ โอเคครับ หวัดดี <laughs> โอเค เราเคยฟังบ่ ประวัติแม่น้ำโขงอะ